ข้าพเจ้าขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิจงเจริญรุ่งเรือง อยู่ในหัวใจของท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้อาตมาก็จะได้หยิบยกน้อมนำ เอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระประทีปแก้ว ที่ได้ทรงแสดงเอาไว้ในเรื่องของมหานรกทั้งแปดขุม วันนี้อาตมาก็จะขอทำตัว เป็น ไกด์นำญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไปท่องเที่ยว ในมหานรกกัน ท่องเที่ยวโดยการศึกษาเล่าเรียนตามคัมภีร์ ในพระไตรปิฎกและคัมภีร์อื่นๆเป็นต้น อย่าได้ไปเอง แต่เราไปท่องเที่ยวโดยการศึกษา ในหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้นะมาทำหน้าที่เป็นไกด์ นำ <coughs> ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายไปเยี่ยมชม ใน มหานรกขุมที่หก ที่มีชื่อว่าตาปนนรก เราไปเยี่ยมชมดูว่า เหล่าสัตว์นรกในขุมนี้เขามีความเป็นอยู่กันอย่างไร และอายุของ นรกขุมนี้มีประมาณเท่าไหร่ แล้วก็บุพกรรมที่ทำให้ สัตว์ทั้งหลาย ต้องมาเสวยทุกข์อยู่ใน ตาปนนรกนี้เพราะทำกรรมความชั่วอะไรเอาไว้ วันนี้เราก็จะได้มารู้กัน อาตมาก็จะขอเข้าเรื่อง นะณบัดนี้เป็นต้นไป เ เรื่องก็มีอยู่ว่าเหล่าสัตว์ที่อุบัติเกิดในนรกขุมนี้ ต้องได้รับทุกโทษอย่างเร่าร้อน เพราะเป็นนรกที่ทำให้สัตว์ ผู้เกิดในสถานที่นี้ ต้องเร่าร้อนอย่างน่าสงสาร ฉะนั้นนรกขุมนี้จึงมีชื่อว่าตาปนนรก คือนรก ทำให้สัตว์เร่าร้อน เออท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เรามาดูความเป็นอยู่ของเหล่าสัตว์ ในนรกขุมนี้ว่าเขามีความเป็นอยู่กันอย่างไร ในนรกขุมนี้มีเหลาเหล็กใหญ่โตเท่าลำตาล รุ่งโรจน์โชตนาการแดงฉานด้วยเปลวไฟ จำนวนประมาณหลายหมื่นหลายแสน แน่นเต็มนรกไปหมด เหลาเหล็กแต่ละอันแต่ละอันนั้น มีสัตว์นรกเสียบอยู่บนปลายเหลา มีเปลวไฟพุ่งขึ้นภายใต้เหลาเหล็ก ไม่เผาผลาญสังหารสัตว์นรกทั้งหลาย อยู่เป็นนิจนิรันดร์ ทั้งกลางวันกลางคืน เมื่อเป็นเช่นนี้ เนื้อหนังมังสาของสัตว์นรกทั้งหลาย จะเหลือเป็นชิ้นดีได้อย่างไรได้เล่า ก็มีแต่จะให้ไหม้สุกพองอยู่เหนือปลายเหลาเหล็ก มีอุปมาดังเนื้อเสียบไม้ปิ้งให้สุกบนถ่านไฟ สัตว์นรกทั้งหลายนั้นต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ดิ้นไปดิ้นมา จนกระทั่งเนื้อหนังสุกพองไปด้วยอำนาจ แห่งไฟนรก ครั้นเนื้อสุกเสร็จทั่วทั้งตัวแล้ว ก็มีหมานรกรูปร่างแปลกประหลาด ขนาดความใหญ่เท่ากับช้างสาร ร้องอุโคสนาการเสียงกึกก้องดังฝาร้อง ด้วยความหิวกระหาย กระเฮี้ยนกระฮือหรือวิ่งเข้ามากระโยงเท้าหน้าเอาปากงับ กระชากสัตว์นรกทั้งหลายลงมาจากเหลาเหล็ก แล้วฉีกเนื้อเคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อย กินเนื้อหนังมังสาจนหมดสิ้นเหลือแต่กระดูก กรรมยังไม่สิ้นตราบใด พอลมกรรมพัดมาก็กลับมีร่างกายขึ้น เป็นปกติตามเดิม นายนิรยบาลก็ไล่บังคับให้ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็ก ย่างตนเองให้สุกพองเหมือนอย่างเก่า ครั้นถูกบังคับอย่างนี้เข้า สัตว์นรกจะไม่ทำตามคำสั่ง ของนายนิรยบาลเป็นไม่มีเลย เพราะความจริงสัตว์นรกทั้งหลายย่อมมีจิตใจ เกรงกลัวต่อนายนิรยบาลยิ่งนัก ดุจโมมะรึก เกรงกลัวต่อพยัคฆ์และสีหราชฉะนั้น เป็นอันว่า สัตว์นรกทั้งหลายต้องขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็ก ย่างตนเองให้สุพอง แล้วถูกหมานรกฉีกเนื้อกินอย่างนี้ ตลอดเวลาที่เสวยทุกข์อยู่ในนรกขุมนี้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ก็เกณฑ์อายุของสัตว์ ในตาปนนรกนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ปี เทียบกับเวลาของมนุษย์โลกดังนี้คือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง โกฏ กับสิบสองล้านปี เป็นวันหนึ่งและคืนหนึ่งของตาปนนรก ทีนี้อายุของเขา มีถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ปี ก็จงคำนวณพิจารณาดูเถิดว่า จะเท่ากับเวลาของมนุษย์โลกเรานานสักเท่าใด ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เมื่อคิดพิจารณาแล้ว ก็ปรากฏว่า อายุ ในนรกขุมนี้มีระยะเวลาที่ยาวนานมาก คือเท่ากับห้าร้อยสามสิบโกฏ แปดล้านสี่แสน หนึ่งหมื่นหกพัน โกฏปีของมนุษย์เรา ก็นับว่าเป็นระยะเวลา ที่ยาวนานนานมาก ถ้าจะตั้งคำถามว่า เอ่อเหล่าสัตว์ที่มาเกิดในนรกขุมนี้เสวยทุกข์เป็นอันมากเพราะทำบาปกรรมความชั่วอะไรเอาไว้ ข้อนี้ก็ขอตอบว่า เมื่อก่อนเป็นมนุษย์ เป็นคนใจบาปหยาบช้า อาศัยอกุศลมูลทั้งสามคือโลภะมูล โทสะมูลโมหะมูล ประกอบกรรมทำเข็นเช่น เป็นนายพรานประหารสัตว์ทั้งหลาย ทิ่มแทงให้ตายด้วยหอกแหลนเหลา เอาเนื้อมารับประทานหรือขายเลี้ยงชีวิตตน และครอบครัว เห็นแต่จะกิน เห็นแต่จะได้ มิได้ละอายต่อบาป ทำกรรมชั่วร้าย เมื่อตัวตายไปแล้ว จึงต้องมาเสวยทุกขเวทนา อยู่ใน นรกขุมนี้ ที่มีชื่อว่าตาปนะนรก ท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย อีกในหนึ่งท่านได้แสดงถึงบุพกรรม ที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายมาเสวยทุกข์อยู่ในตาปนนรกนี้ว่า บุคคลที่เผาบ้านเมือง กุฏิโบสถ์วิหารศาลาการเปลี่ยน เป็นต้น บุคคลเหล่านี้เมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเสวยทุกข์ อยู่ในตาปนนรกเป็นส่วนมากดังนี้เลย นี้ก็เป็นบุพกรรม ที่ทำให้สัตว์ทั้งหลาย ตายแล้วต้องไปเสวยทุกข์อย่างแสนสาหัส อยู่ใน นรก ที่มีชื่อว่าตาปนนรกนี้ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เมื่อท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายได้ทราบความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ก็จะต้องพยายามหลีกเลี่ยงบาปกรรมความชั่ว ให้ได้ นะก็คือหลีกเลี่ยงงดเว้นจากการทำความชั่ว ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่คุณงามความดี มีการให้ทานรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นต้น เมื่อเราทำอย่างนี้ได้ชีวิตของเราก็จะปลอดภัยจากอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น ก็จะถึงซึ่งความสุข กายสบายใจ ทั้งในภพนี้และในภพต่อๆไป ฉะนั้นวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่เป็นผู้ใคร่ในการฟังพระสัทธรรมซึ่งเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติมีปัญญา รู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าทุกภพชาติไป เมื่อบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร